อันนี้เขาบอกว่าหัวหมอก็ไม่รอดครับ สืบนครบาลร่วมสืบTOP G จับกุมหนุ่มตระเวนงัดตู้หยอดเหรียญร้านสะดวกซักหลายร้านครับ หัวหมอนะฮะปรับมุมกล้องวงจรปิด <laughs> นะครับ แต่ตำรวจก็ตามเจอนะฮะ ตำรวจที่ ตำรวจนครบาลนะครับ แล้วก็มีชุดปฏิบัติการ ร่วมกับนักเรียนอบรมหลักสูตร TOP G ชุดปฏิบัติการที่ 4 ได้เข้าไปจับกุมตัวนายชัยอนันต์อายุ 29 ปี ภูมิลำเนาก็อยู่เขตจอมทอง แขวงจอมทองนะฮะเขตจตุจักรกรุงเทพ เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลอาญาพระโขนงนะฮะ ข้อหาก็คือลักทรัพย์ในเวลากลางคืน โดยมอบหน้าที่หรือกระทำการอื่นใดเพื่อไม่ให้เห็นหรือว่าจำหน้าได้ โดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การกระทำความผิดหรือการพาทรัพย์นั้นไปแล้วก็เพื่อพ้นการจับกุมนะครับ พฤติกรรมก็คือ ตำรวจนะฮะได้รับแจ้งจากผู้เสียหาย ได้มาพบพนักงานสอบสวนที่สน.คลองตันนะฮะบอกว่า เวลาสักตี 3วันที่ 12 กรกฎาคมที่ผ่านมาได้มีคนร้ายไม่ทราบเป็นผู้ใดขับขี่รถมอเตอร์ไซค์เข้ามาทำการปรับทิศทางมุมกล้องวงจรปิดเพื่อลักทรัพย์เป็นเงินในตู้แลกเงิน นะครับที่ร้านสะดวกซักซอยพัฒนาการ 38 เขตสวนหลวงกรุงเทพได้ทรัพย์สินไปประมาณ 5,000 บาท แล้วก็ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์หลบหนีไปจากนั้นจึงเข้าไปพบกับพนักงานสอบสวนที่คลองตันเพื่อร้องทุกข์นะฮะ ต่อมาเจ้าหน้าที่สืบสวนก็ทำการสืบสวนจนทราบว่าผู้กระทำความผิดก็คือนายชัยอนันต์อายุ 29 ปีนะครับเอ๊ะไม่รู้ วิธีการเป็นยังไงเนาะ อยู่ๆจะไปตามจับเขาได้ยังไง ไม่มีอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ หรืออาจจะเห็นทะเบียนรถก็เป็นไปได้นะครับ ก็คือนายชัยอนันต์อายุ 29 ครับ แล้วก็ได้ทราบว่าบุคคลดังกล่าวนั้นคือบุคคลเดียวกับคนร้ายที่มีพฤติกรรมในการลักทรัพย์ตามร้านสะดวกซักในพื้นที่ห้วยขวาง และก็พื้นที่รัชดาประชาราษฎร์บำเพ็ญด้วยในช่วงระหว่าง 11 ถึง 16 กรกฎาคม โอ้แกงัดตู้นี้อย่างเดียวเลย <laughs> นะครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนก็เลยประสานงานนะครับออกหมายจับนายชัยอนันต์ และก็ศาลอนุมัติตามหมายจับของศาลอาญาพระโขนงนะฮะ ตำรวจก็เลยเข้าไป สืบนะฮะก็พบว่านายชัยอนันต์ผู้ก่อเหตุเนี่ยหลบหนีมาพักอาศัยอยู่ที่ย่านซอยไผ่สิงโตครับก็เลยเข้าเฝ้าจุดสังเกตการเอาไว้ก่อน จนเมื่อเวลา 17:50 น.นายชัยอนันต์นั้นก็ปรากฏตัวขึ้นบริเวณลานจอดรถร้านสะดวกซื้อ นะครับ อยู่แถวๆคลองเตยเขตคลองเตยกรุงเทพนั่นแหละครับก็เลยทำการเข้าไปจับกุมตัวแล้วก็นำส่งพนักงานสอบสวนที่คลองตันเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปนะครับตำรวจก็บอกว่าจากการที่คนร้ายได้ตระเวนก่อเหตุลักทรัพย์สินเป็นการสร้างความเดือดร้อนให้กับสังคมโดยรวมหากไม่รีบจับกุมตัวโดยเร็วก็อาจจะเป็นภัยต่อสังคมส่งผลให้ประชาชนนั้นเกิดความหวาดกลัวในวงกว้างได้แม้คนร้ายจะหัวหมอแต่ก็ไม่รอดนะครับจากโครงการกล้องวงจรปิด CCTV ทั่วกรุงเทพเพิ่มประสิทธิภาพงานสืบสวนกองปราบนะฮะอันนี้เขาบอกว่าสมัยที่ท่านสุวัฒน์แจ้งยอดสุขเป็นผบ.ตร.นะฮะตอนนี้ก็เป็นอดีตผบ.ตร.ไปแล้วล่ะครับ